สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับกับเกม Genshin Impact โดยในคลิปนี้จะพามาเปิดดันเจียน สี่ ตำแหน่งนะครับ โดยจะเป็นดันเจียนตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังหาทางเข้าไม่เจอหรือแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ และตำแหน่งที่ สอง สาม และ สี่ อยู่ตรงนี้นะครับ โดยให้เราว้ามายังตรงนี้นะครับ โดยผมจะเปิดตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ หนึ่งนะครับ
乾いた紙の間に葉っぱを挟んで押すと
และวิ่งตามผมมาเรื่อยๆนะครับโดยจะพาไปตรงหน้าประตูดันเจียน
使いやすくて素敵な。
และเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ ประตูดันเจียนจะโดนบาเรียกั้นไว้อยู่
急がなくてもいいの。
ให้เรายิงธาตุพืชใส่เสาตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะมีแสงสีเขียวปรากฏขึ้นมาให้เราตามแสงสีเขียวนี้ไป แล้วเมื่อมาถึงตรงนี้ในตอนแรกมันจะโดนล็อกไว้อยู่นะครับ แล้วเราต้องเล่นพินเพื่อปลดล็อกมัน แต่ของผมเล่นไปก่อนแล้วนะครับ มันก็เลยเสร็จแล้ว และหลังจากนั้นให้เรามายิงดอกไม้ตรงนี้เพื่อให้มันสร้างเส้นทางกลับไปให้เรานะครับ และให้เราไปเก็บอันที่เราปลดล็อกเมื่อกี้ แล้วค่อยบินกลับไปนะครับ
ついてきて。
แล้วก็จะเป็นอันปลดล็อกประตูดันเจียนนะครับ เราสามารถเข้าไปเปิดดันเจียนตรงนี้เป็นเสาวาร์ปได้เลย
知ることがないなら。
โดยในตำแหน่งต่อมาเราจะมาที่ดันเจียนตรงนี้กันนะครับ โดยจะให้เราว้ามาเสาวาร์ปตรงนี้นะครับ ในตรงนี้วิ่งตามผมมาเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่มีการแก้ puzzle อะไรมาก หลักๆแล้วแค่วิ่งไปถึงดันเจียนนะครับ โดยในตำแหน่งต่อมานะครับ ผมจะพามาเปิดดันเจียนตรงนี้ โดยให้เราว้ามาอย่างตรงนี้นะครับ เมื่อมาถึงนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตัวละครธาตุไฟแล้วยิงตามลำดับที่ผมยิงนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งให้เราดูตามจำนวนของดอกไม้ติดไฟนะครับ โดยอันแรกเราต้องยิงอันที่มันไม่มีนะครับ แล้วอันถัดมาคืออันที่มีดอกไม้ติดไฟหนึ่งอัน ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกอัน แล้วดันเจียนจะเปิดออก โดยในตรงนี้เราจะได้รับหีบระดับกลางด้วยนะครับ หนึ่งใบ
偵察騎士、目標発見。
และในตำแหน่งที่ สี่ นะครับ จะมาเปิดดันเจียนตรงนี้ โดยให้เราว้าร์ปมาอย่างตรงนี้นะครับ โดยประตูตรงนี้นะครับ เราต้องใช้หนังสือในการเปิด โดยเราต้องเล่น quest ในเรื่องย่อยของอียิปต์ให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงค่อยมาทำ quest ตรงนี้ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย